F-16 ของไต้หวันนะคะ ประสบอุบัติเหตุค่ะ ลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินที่ฮาวายนะคะ หลังเกียร์ลงจอดปัญหาค่ะ ก็เลยทำให้เกิดภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะทำให้ทางด้านของจมูกของเครื่องบินเนี่ยแหละค่ะ ทิ่มลงแล้วก็ถลายไปกับรันเวย์นะคะ ต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงทีเดียวค่ะ ในการที่จะกู้ขึ้นมานะคะ ก็อุบัติเหตุใหม่ล่าสุดนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่ F-16 ของไต้หวันนี่แหละค่ะทำการอัปเกรดใหม่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดปัญหาหลายครั้งด้วยกันนะคะ มีตกทะเลแล้วก็ทำให้นักบินเสียชีวิตไปแล้วก็มีค่ะ ส่วนทางด้านของแหล่งข่าวรายงานนะคะ ว่าสหรัฐจะต้องเป็นผู้ที่จ่ายค่าเสียหายในครั้งนี้ล่ะค่ะเช้านี้นะคะสื่อ South China Morning Post ค่ะรายงานนะคะว่าเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไต้หวันค่ะ ได้ลงจอดฉุกเฉินนะคะ หลังหยุดเติมน้ำมันที่ฮาวายในสหรัฐค่ะ เกิดอุปกรณ์เกียร์ลงจอดล้มเหลวนะคะ หลังฝึกซ้อมที่แอริโซนาค่ะ เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ เป็นการแวะจอดเติมน้ำมันในโฮโนลูลูก่อนที่จะบินกลับเกาะไต้หวันละค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นอุบัติเหตุครั้งล่าสุดสำหรับไต้หวันค่ะ โชคดีนะคะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเป็นอุบัติเหตุล่าสุดที่เกิดขึ้นนะคะ กับเครื่องบินอัปเกรดของ F-16 วี ค่ะ แต่ก็นับว่าเป็นอุบัติเหตุล่าสุดนะคะหลังจากมีการอัปเกรดของ F-16 วี ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เกิดเหตุตกในทะเลนอกชายฝั่งตะวันตกของไต้หวันนะคะทำให้นักบินเสียชีวิตเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ อุบัติเหตุดังกล่าวนะคะ เกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติแดเนียลนะคะ ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ค่ะจะต้องปิดรันเวย์นะคะ เป็นเวลานานหลายชั่วโมงทีเดียว เนื่องจากจะต้องมีการเคลื่อนย้ายเครื่องบินออกจากที่เกิดเหตุค่ะโดยกล่าวว่าเครื่องบินลำนี้นะคะใช้สำหรับฝึกนักบินกองทัพอากาศไต้หวันที่ฐานทัพสหรัฐค่ะ ซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะสหรัฐจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยดังกล่าวค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของกองทัพอากาศไต้หวันแล้วก็กระทรวงกลาโหมยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ค่ะสำหรับเหตุครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นเพียงสามสัปดาห์หลังจากที่มีเครื่องบินฝึก เอ ที สาม นะคะจากกองทัพอากาศตกทางตอนใต้ของไต้หวันเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะทำให้นักบินเสียชีวิตนะคะ และเมื่อเดือนมีนาคมค่ะ เครื่องบินขับไล่มิรา สองพัน นะคะ ก็มีรายงานว่ากลไกขัดข้องค่ะ ไม่นานหลังจากที่ขึ้นบินในภารกิจการฝึกตามปกติที่ไต้หวันตะวันออกนะคะ ก่อนที่จะตกลงนะคะ แต่ว่านักบินเนี่ยสามารถดีดตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมนะคะ เครื่องบิน F สิบหก วี ที่ได้รับการอัปเกรดเป็น F สิบหก เอ นะคะ ก็ประสบอุบัติเหตุเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ฝึกซ้อมเหนือช่องแคบไต้หวันค่ะ ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ จะต้องไปกู้เศษซากในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ F สิบหก ที่ได้รับความเสียหายในโฮโนลูลูครั้งนี้ล่ะค่ะ เป็นหนึ่งในเครื่องบิน F สิบหก บี จากทั้งหมด สิบ ลำนะคะ ที่ใช้ฝึกนักบินชาวไต้หวันที่ฐานทัพอากาศลุกค่ะ กับฝูงบินขับไล่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ การฝึกอบรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการไต้หวันสหรัฐที่ริเริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะทางนี้แล้วค่ะ ไต้หวันทำงานกับ Lockheed Martin นะคะ เพื่อที่จะติดตั้ง F สิบหก เอ บี ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลำค่ะ ให้เป็น F สิบหก วี ค่ะ โดยมีมูลค่ารวมแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐไต้หวัน หรือว่า สามจุดเจ็ดสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แล้วก็ไต้หวันนะคะ ยังได้สั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ F สิบหก วี ใหม่ทั้งหมดอีกจำนวน หกสิบหก ลำนะคะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถส่งมอบได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แล้วก็จะนำไปประจำการที่ฐานทัพอากาศชิงฮังในไถตงค่ะ